ชื่นชมบริษัทเอกชน ให้ยกถังมาเติมออกซิเจนฟรี ต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเราหนักเอามากๆ ยอดผู้ป่วยทะลุหลักหมื่นในแต่ละวัน การจากลาไม่ต่ำกว่าหลักร้อย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แย่มาก ทั้งจิตตก ทั้งแพนิคกันไปหมดแล้ว ยิ่งไม่กี่วันมานี้กับข่าวหนุ่มติดโควิด สิบเก้า เสียชีวิตกลางถนน ปล่อยทิ้งไว้นานหลายชั่วโมง กว่าที่เจ้าหน้าที่จะมาเก็บนั่นเป็นความรู้สึกที่น่าสงสารของคนไทยเรา ว่าบ้านเรามันเกิดอะไรกันขึ้น มันแย่ขนาดนั้นแล้วหรอ ตรงนี้ทำให้เสือสมุทรมาคิดสะท้อนถึงเหตุการณ์ดังกล่าว เมื่อโควิด สิบเก้า ลงปอด ทำให้เหนื่อยหอบหายใจไม่ทัน ออกซิเจนที่ได้รับก็ไม่เพียงพอ แล้วถ้าเรามีออกซิเจนที่เพียงพอ เราก็สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ แต่คำถามก็คือ เราจะไปซื้อมาจากไหน ยิ่งสภาวะแบบนี้ด้วย ใครเขาจะเอามาให้ จะมาบริจาค คำตอบที่เสือสมุทรได้นั้น มีคนบริจาค มีคนมีน้ำใจจริง เสือสมุทรเดินทางไปที่บริษัทรังสิตอินดัสเทรียลแก๊สจำกัด ซอยรังสิตนครนายก สามสิบสาม หรือซอย ดี สี่ ในตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นโรงงานประกอบกิจการจำหน่ายแก๊สอุตสาหกรรมต่างๆ และทางการแพทย์ เช่นแก๊สออกซิเจน แพ็คออกซิเจน แก๊สไนโตรเจน แพ็คไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ล่าสุดเจ้าของใจดีได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกหน่วยงาน และหน่วยงานกู้ชีพฉุกเฉิน สามารถเข้ามาเติมแก๊สออกซิเจนได้ฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้หน่วยกู้ภัยได้นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ต้องใช้ออกซิเจน นี่ไงที่เสือสมุทรว่ามีอยู่จริง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ ดอท คอม